โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox map หนีหมอฟัน Obby นะครับผม <laughs> ใช่แล้วนะฮะ วันนี้เรามาหนีหมอฟันกันนะฮะผม Escape the หมอฟัน Obby เฮ้ย แม่ ทำไมเราต้องหนีหมอฟันด้วยล่ะเนี่ย ผมไม่เข้าใจหมอฟัน เขาก็ดีนะ ช่วยรักษาฟันทำให้ฟันเรา สุขภาพร่างกายฟันแข็งแรง ถ้าเกิดฟันผุเขาก็ถอนให้ เอ๊ะ หรือว่า หมอฟันร้านนี้เขาไอ้นี่เขาไม่ฉีดยาชาให้คนไข้หรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงไม่มีใครกล้าถอนนะฮะ คงต้องหนีหมดทุกคนนั่นแหละนะฮะ ใช่ปะเนี่ย หมอฟันที่นี่ประกาศประหยัดต้นทุนไม่ยอมฉีดยาชาให้คนไข้ใช่ไหม เราเลยต้องหนี นะฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับ ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเกิดถอนฟันแล้วไม่ฉีดยาชาจะเป็นยังไงนะอู้อันนี้ฟันปลอมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ฟันจริงๆที่โดนดึงออกมา วางไว้ใช่ไหมนะฮะ ถ้าเกิดเป็นฟันจริงขึ้นมานี่มันจะอีน่าดูเลยนะคะอุ้ยข้างหน้ามีคนไข้ อีกหนึ่งคนที่กำลังหนีอยู่นะฮะรอผมด้วย ผมไปด้วย เราต้องหนีออกจากที่นี่กัน สวัสดีครับคุณผู้หญิง โอ้ตอนนี้มาอยู่ในห้องของหมอฟันแล้วนะครับ เราต้องหากุญแจในห้องนี้นะครับ หมอฟันแกล็อกประตูไว้ โอ้นี่ไงเจอแล้วนะฮะ เจอแล้วเรียบร้อย ไขเลย เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะวู้ อู้นี่มันเลื่อยตัดเลื่อยตัดเหล็กนะฮะ เอาเลื่อยตัดเหล็กแบบนี้มาตัดอะไรกับ คนไข้ ล่ะเนี่ย <laughs> นั่นน่ะสินะฮะ นี่ผมมาถอนฟันนะหมอ อู้ เลือดนองเต็มเลยนะครับ ตรงนั้นมีคนกำลังโดนถอนอยู่นะฮะ อุ้ยคุณหมอยิ้มด้วยท่าทาง กำลังมีความสุขนะครับ แล้วคนไข้ดูเหมือนจะทรมานซะด้วยนะฮะ แสดงว่าเขาไม่ได้ฉีดยาชาแน่ๆ <laughs> ยินดีต้อนรับครับผมก็ยินดีเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปจากที่นี่ละตก โธ่เอ้ยเมื่อกี้กดกระโดดไม่ได้นะฮะ เฮ้ยเซ็งจังเลยอ่ะ ปึ๊บทางมันค่อนข้างไกลซะด้วยนะฮะ ต้องกระโดดแบบมินมินเมื่อกี้ อันนี้มีเลเซอร์เยอะจัง ฮึบ ฮึบฮึบ ทำไมคุณหมอรวยเลเซอร์จังเลยนะครับ อย่าบอกนะว่าเอาค่าเงินที่เอาไว้ไปซื้อ ยาชานะฮะ เอามาซื้อ เลเซอร์หมดแล้ว <laughs> ก็เลยไม่มีเงินซื้อยาชา <laughs> ใช่ไหม นะฮะ เฮ้ยใครจะมากล้าถอนกับคุณถ้าคุณไม่ฉีดยาชาให้คนไข้บ้าบอ นะฮะตอนนี้เราต้องรอลิฟต์อีกนานไหมเนี่ยที่นี่ดูเหมือนจะใหญ่มากเลยนะเนี่ย นะฮะแล้วลิฟต์ยังไม่ถึงอีกเหรอ นานจังโอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วนะฮะนี่อะไรอ่ะ ฟองอะไรครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่เรา โอ้ย เหมือนเราต้องยืนบนฟองกลมๆนะฮะแล้วเมื่อกี้ผมกระโดดไม่ถึงเราต้องกระโดดฝั่งไหนถึงจะถึงอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตอนแรกผมนึกว่าถ้ากระโดดจากตรงนี้จะถึงง่ายกว่าไม่ใช่นะเราต้องกระโดดจากทางนั้นนะฮะถึงจะถึง อ๋อ ผิดจุดผิดจุดนะครับทุกคน โอเค ไอ้น้ำนี่มันคือน้ำอะไรเนี่ยอย่างกับยาพิษเลยนะฮะ นั่นน่ะสิ คุณเป็นหมอฟันนะไม่ใช่นักฆ่าคุณจะมียาพิษในครอบครองไม่ได้นะนั่นไม่ใช่ยาพิษใช่ไหม บอกผมที อุ้ยตอนนี้เราอยู่นอก อะ ผมโดนควันเมื่อกี้ควันเหรอควันมันมาตอนผมเดินผ่านพอดีแน่ๆเลยนะฮะ อุ้ย ตัวนี้อ๋อทำไมควันมันมาไวจังเลยเมื่อกี้มันควันมันเพิ่งหายไปใช่ไหมทุกคน หรือว่ามันหลอกเราแบบหายปุ๊บ แล้วก็มาอีกเลยไหมไม่ เอ้าแล้วเลยเมื่อกี้พอควันมันหายไปแล้วมันมาเลยทุกคน ผมชักงง อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะโอเคไป นะฮะ รอบที่สองที่ผมตายเพราะควันอ่ะควันมันหายแล้วมันก็มาทันทีเลยทุกคน ผมก็เลยงง นะฮะแต่ว่าหลังจากตายรอบสองแล้วพอเราตั้งใจดูดีโอ้ยลื่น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 ผนังพื้นลื่นพื้นลื่นนะฮะ พื้นไอ้นี่พื้นหลังคา <laughs> ใครเอาน้ำมันทอดไก่มาทาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันลื่นยังเลยนะฮะ จริงโอ้เจอคนไข้อีกคนสวัสดีครับ คุณเองก็กำลังหนีคุณหมอฟันอย่างนั้นสินะผมหนีเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยเจอกันอีกที ที่ข้างนอกนะจ๊ะ ฮึบคุณผู้หญิง นะฮะ ชิบตรงนี้เหมือนเป็นลานกว้าง มันน่าจะมีอะไรสักอย่างไล่เราแต่ไม่มีแฮะนะฮะ โอ้เมื่อกี้ผมอุตส่าห์เตรียมตัวนะครับผมเก่งอุตส่าห์เก่งรอ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ จริงๆว่าตรงนี้มี ป้ายโปสเตอร์ของคุณหมอฟันอย่างใหญ่เลยนะเขาเอาเงินค่าฉีดยาชามาทำป้ายใช่ไหมเนี่ย ไม่มียาชาฉีดให้คนไข้เลยนะฮะ <laughs> คนไข้เลยต้องหนีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณจะได้เงินไหมเนี่ยวันนี้คุณหมอฟันถ้าคุณไม่เอาเงินไปซื้อยาชามาฉีดให้คนไข้นะฮะนั่นน่ะสิ โอ้ตรงนี้มีเลเซอร์นะฮะ เอ้ยเราจะต้องหลบเลเซอร์ไปเรื่อยๆนะครับ ระวังให้ดีๆโอ้เกือบโว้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 ใกล้โดนแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่โดนทำไมที่นี่มันกว้างจังเลยเหมือนจะมีอะไรมาได้ทุกเมื่อเลยนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมนึกว่าจะมีอะไรสักอย่างมาไล่แต่ไม่มีแฮะ วันนี้อะไรวะ เอา ไอ้เหล็กที่มันเป็นคานสี่เหลี่ยมนี่มันเหยียบไม่ได้รู้ เราต้องเหยียบตรงนี้นะครับตรงนั้นมันของหลอกทุกคนตอนแรกผมนึกว่าเราต้องมาเหยียบตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกระโดดมานะฮะแบบเหยียบตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้เดินตรงนี้แล้วก็โดดมาแต่ไม่ใช่นะครับเราต้องกระโดดปุ๊บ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 ขึ้นไป <laughs> ว่าแย่ เฮ้ยทำไมฉันเข้าใจผิดข้างหน้าข้างหลังอย่าไปวางไว้นะถ้าเกิดว่ามันเหยียบไม่ได้นะ ตัวหลอกนะฮะสิ่งที่มันอุ้ยคนไข้ ทำไมตัวใหญ่จังเลยนะครับผมฟันอย่างผุแล้วก็ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เป็นไอ้นี่เลยเป็นยักษ์นะฮะ เฮ้ยหมอฟันที่นี่เขารับ ยักษ์เป็นไอ้นี่ด้วยเหรอ อู้ยตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในปากของคนไข้แล้วนะฮะ เฮ้ย ดีแน่ๆที่ไม่โดนเคี้ยวนะฮะเหตุผลที่ไม่โดนเคี้ยวน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเจ็บฟันอยู่เขาก็เลยไม่เคี้ยวเรา <laughs> เฮ้ย นี่มันลูกตาคนนี่นะฮะ ใช่ไหม ลูกตาใครวะเนี่ยมาเข้ามาอยู่ในท้องคนไข้ปวดฟันได้ไงครับเนี่ย อ๋อหรือว่าเขาเป็นยักษ์นะครับเป็นลูกของผีเสื้อสมุทรบ่นะฮะ โอ้อยู่ๆก็วิ่งไว ก็แสดงว่าคนไข้คนนี้เขาน่าจะเป็น ลูกผีเสื้อสมุทรแน่ๆเลยนะฮะเป็นยักษ์กินคนนะฮะ เฮ้อ แล้วเขาน่าจะกินคนตัวเหม็นไม่อาบน้ำประมาณ ปีหนึ่งเข้าไป เขาก็เลยฟันผุ <laughs> หรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจเธอ ไปกันต่อ อู้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยลงลึกถึงขั้น DNA เลยเหรอครับเนี่ยมีสาย DNA ด้วยแฮะแล้วก็มีอันนี้เม็ดนี้น่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงนะฮะ เม็ดเลือดที่เอาไว้ลำเลียงอากาศนะฮะ เพื่อทำให้ มีชีวิต อยู่ต่อไป ครับส่วนตรงนี้น่าจะเป็น ในส่วนของอึหรือเปล่าเพราะมันเป็นสีน้ำตาลนะฮะ ในร่างกายเรามันมีส่วนเดียวที่ไม่ใช่สีแดง กับสีขาวเพราะว่าสีแดงแทนด้วยเลือดส่วนสีขาวคือกระดูกใช่ไหม ใช่ไหมสีแดงคือเลือดสีขาวคือกระดูกส่วนสิ่งที่ไม่ใช่สีขาวกับสีแดงที่อยู่ในร่างกายคนมันก็คืออีใช่ไหม ออกมาทางตูดจริงด้วย <laughs> ว่าแล้วเชียวเมื่อกี้ฉันอยู่บนอีนี่เองนะฮะ เฮ้ยแล้วเราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีใช่ไหมเนี่ย อู้ สวยนะฮะ เราหนีออกจากร้านหมอฟันแล้วเรียบร้อยนะฮะ สบาย ทำไมเราถึงมีเฮลิคอปเตอร์มารับเนี่ยนะครับสะดวกสบายมากเลยหรือว่าเราเป็น คนรวยนะครับมหาเศรษฐีแต่ว่า ถ้าเราเป็นคนรวยแล้วทำไมเราต้องมาหาหมอฟัน ที่ แม้แต่จะฉีดยาชาให้ก็ยังไม่ฉีดนะฮะ <laughs> เราต้องหนีออกมาหรือว่าเราเป็นคนรวยที่ขี้งกนะฮะ ก็เลยไปหาหมอฟันราคาถูกแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถอนนะฮะหนีออกมาอยู่ดีเฮ้ย